Diana and Roma.
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.
มาเล่น challenge สีชมพูและดำกันเถอะ โอเค ฟิง ฟิง นายรู้ว่าต้องทำอะไร อ้า อืม อืม นายชอบสีอะไรหรอ อืม น่าจะสีชมพู ดูสิ สวยมากเลย ฮึม ตาฉัน งานฝีมือ น่ารักไหม ฉันพร้อมแล้ว น่าสนใจนะ เหมือนจะขาดอะไรบางอย่าง <gasps> อะไรเนี่ย ฉันชอบแมวแบบนี้ สัตว์เลี้ยง อยากเห็นสัตว์เลี้ยงของฉันไหม ไม่นะ ฮึม มาจับพวกเธอแต่งตัวกัน สุดยอด เพื่อนตัวน้อยน่ารัก ให้ตายเถอะ หวังว่าจะไม่ใช่สีชมพูนะ สลาม ดูสลามของฉันสิ ดูสีสันและความสดใสนี่สิ <laughs> ฉันไม่ชอบสียกเว้นขาวและดำ เดี๋ยวเจอสไตล์ฉัน เพิ่มสีขาวและดำสักหน่อย ยังดำไม่พอ อิว ฉันชอบสลามนี่นะ ตาฉันแล้ว การบ้าน แต่ฉันไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย ใช้ของฉันสิ ขนลุก ดาร์กไปนะฉันว่า มาเติมสีกัน ว้าว ลุยเลย เจ๋ง รักเลย ฉันไม่เอาไอ้นี่ไปโรงเรียนแน่ เอาใหม่แล้วกัน เซอร์ไพรส์หวังว่าจะเป็นสีขาวดำนะ อะไรอยู่ข้างในนะ ว้าว ฉันชอบลูกโป่ง ฉันไม่ชอบบอลลูนสีชมพู <gasps> เธอทำอะไรลงไปน่ะ ดีกว่าเยอะ ฮึม ตาฉัน ทำความสะอาด <gasps> อ้า จะเก็บให้หมดเลย Wednesday ฉันว่าของเธอนะ ขอบใจสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะ ลุยเลย
La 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 la. Abracadabra boom!
ดีงามตามท้องเรื่อง พร้อม บนกระดาษสุดฟรุ้งฟริ้ง สุดยอด เฮ้อ ทำอาหาร ดำและขาว ค่อยดีขึ้นหน่อย อือฮึ ตกแต่งซะหน่อย ปิดท้ายด้วยนี่ เค้กดูน่าอร่อยดีนะ อิว อะไรต่อ <gasps> โครงกระดูก แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
สวัสดี
ฮึมอ่า เธอดูต้องการเสื้อนะ
ไม่
เอาน่า ฉันว่าไม่ใช่ เวลาน้ำชาแล้ว สุดยอด เจ้ากระดูกเอ๋ย สุดท้ายแล้วนะ แต่งตัว ไม่นะ
Hmm.
<gasps> ชุดสวยจัง อืมอืม เธอกำลังทำอะไรน่ะ
อ่าฮะ
พร้อมแล้ว ชุดแบบนี้ดีกว่าเยอะ
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.